สวัสดีครับทุกคนนะฮะ สู่เกม CSGO Cap นะฮะ เว็บพนันที่แบบมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเล่นนะฮะ เซิร์ฟเวอร์มีอยู่ประมาณ 4 เซิร์ฟเวอร์นะฮะ พอเราล็อกอินเสร็จแล้วมันจะให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์นะฮะว่าจะเอาเซิร์ฟเวอร์ไหนในการเล่นนะฮะ โอเคลองเข้าไปดูเลย พอเราจะใส่โค้ดนะฮะ ก็กดตรงที่ Windows นะฮะ หรือว่าของเทรดนะฮะ แล้วก็กดตามที่ผมกดเลยครับ Leader S Leader นะฮะ โอเค ตรงนี้แหละ โอเค กดผิดนะ แล้วก็ you are code yes อะไรวะ use code นะฮะ กดแล้วก็ใส่โค้ดไว้ lokikung นะฮะ จะมีใต้เขียนจะพิมพ์เห็นไว้นะฮะ จะเห็นตัวสอไว้นะฮะ นั่นแหละโค้ดนะฮะ lokikung นะฮะ ก็ใส่ไปได้เลยฮะ แล้วก็กด add code ไปเรียบร้อยฮะ กดตัวที่สีส้มๆนะ แล้วมาดูของในนี้กันว่ามีอะไรบ้างฮะ Harvest Moon นะฮะ Harvest นะฮะ ไม่ใช่ ผมไม่รู้นะชื่ออะไร อ่านไม่ค่อยออก StatTrak Harvest Factory New นะฮะ อยู่ประมาณ 2 ล้านกว่า เว็บนี้นะครับ จะเน้นมีดเป็นส่วนใหญ่นะฮะ พวกมีด karambit ม่วง พวก Fade อะไรอย่างนี้นะฮะ มีดเยอะมาก เออ พวกมีดแดงอะไรโหโคตรสวยอะ Fade ก็มานะฮะ Fade แต่มันมี StatTrak Fade อันนี้ มีรอด้วยอ่ะ โอ้โห karambit เออ อันนี้มาทุกมีดนะฮะ ไม่เน้นปืนแต่เน้นมีดมากกว่า มีดต่ำที่สุดในเว็บนี้ก็คือ42,000นะฮะ เป็นมีดแบบราคาพันเดียวเองมั้งพันเออ1,000 บาทเอง เป็นมีดต่ำสุดนะฮะ ถือว่าจะสำหรับใครอยากเลิกอยากได้มีดอ่ะเออมาเทรดเล่นอันนี้ก็ได้ฮะ ไม่มากอ่ะ มันจะเน้นพวกแบบมีดเยอะ แล้วก็ของกากสุดในนี้ก็ StatTrak P250 P2050นะ P2000 P2050เธอคิดได้ไงวะตูอ๋อโอเค add เขานะฮะสำหรับใครอยากใส่ลิงก์เพจนะฮะก็ใส่ตรง add เขานะฮะเผื่อบอกคนไม่รู้นะ โอเค ลองเข้าเซิร์ฟเวอร์ไป เข้าเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้ว มันมีเกมให้ฮะ เกมเดียวนะฮะ ก็คือเกมกราฟนะฮะ เกมกราฟจะเป็นแบบพวก เนี่ย มันจะมี auto cash เออ2% 2%มันจะเป็น คูณสองคูณสองไปเรื่อยฮะ อย่างเช่นมันคูณแบบหนึ่งสองสองห้าสามสองเออสามสี่นี้1%.56เลยนะฮะ ก็ได้นี่ฮะ ได้คูณสองเรียบร้อยมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ โอเค ฟรี100 coin นะฮะ จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ See you again นะฮะครับ ก็เจอกันครับผมฮะ เว็บนี้ฟรี100 coin ในการเล่นนะฮะ ใส่โค้ดไป lokikung จบเรียบร้อย